จริงๆยังเหลือวิจัยจบอยู่อีกครับยัง
เหลือยังอ๋อยังเหลือจบอยู่อีกอันหนึ่ง
เอ่อมันถือว่ามันถือว่าเรียบร้อยในฐานะโรงเรียนครับแต่ว่าในฐานะมหาลัยผมยังทำวิจัยใหญ่ยังยังยังอยู่ระหว่างการ research วิจัยอยู่ยังโชคดีที่ผมได้สาขาที่มันไม่ได้ต้องเอาตัวไปอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นคือผมก็ไปทุกๆสามเดือนก็จะไปทีนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถแบบพอทำอะไรได้บ้าง เอาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดใช่เพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกันเลย
ข้าวซอย
นี้เรามี Potato Corner มีข้าวซอยใช่ครับหลักๆก็
อะฮะ ตอนนี้ที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะพี่
เราเปิดเป็น pop up ครับคือเราไปเปิดเป็นช่วงสั้นๆ
ค่ะ
ประมาณสองถึงสามเดือนเองแต่ว่า ก็เดี๋ยวรอเจอแบบเปิดจริงๆ คิดว่าในช่วงกันยายนนี้เราน่าจะเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นู่น ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะได้การตอบรับที่ดีขนาดนี้เหมือนกันผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจแหละสำหรับเราเองว่าเฮ้ยโอเคมันไม่ใช่แค่ผัดไทยเนาะมันไม่ใช่แค่ส้มตำที่มันไปได้แต่ตอนนี้มันมีเมนูเพิ่มเติมของเราที่มันไปในระดับที่มันกว้างขึ้นทุกคนสามารถเข้าใจข้าวซอยได้เข้าใจอาหารได้ผมว่ามันเป็น step ที่ดีสำหรับอาหารไทยแล้วหวังว่ามันจะมีอาหารไทยแบบอื่นที่ที่มันไปได้อีก